ก็ทำเว็บไซต์ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะฮะอย่าลืมครับต้องมีโน้ตบุ๊กนะครับ นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มนะครับ ตอนนี้ก็รับรอบละแปดท่านนะฮะนัดรวมกันมาครบแปดท่าน ก็ สามารถที่จะชำระเงินเข้ามาแล้วก็นัดกันเรียนได้เลยนะฮะ หรือ ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ครับทีละท่านก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เราก็จะสอนออนไลน์กัน นะฮะ ก็คือผ่าน Skype นะครับ สอนผ่าน Skype ไม่ว่าท่านจะอยู่เชียงใหม่ อยู่ภูเก็ต อยู่อุบล นะครับ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ก็สามารถเรียนได้ครับนะเราก็กำหนดคอร์สใช้เวลาสักประมาณ หนึ่ง วันอ่าตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสักสามโมงเย็นสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นก็ได้นะครับ เราก็สอนกันเป็น step step ไปนะฮะโดยการใช้ อ่าสัก เขาเรียกว่าสอนกันผ่าน Skype เนี่ยครับ แล้วก็ให้ท่านได้ดูหน้าจอแล้วก็ทำตามนะครับ วิธีการชำระเงินก็คือชำระเงินเข้ามาที่ธนาคารไทยพาณิชย์ตรงนี้นะครับ หมายเลขบัญชี สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สี่ เก้า สาม แปด แปด หรือกสิกรไทยครับ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ก็คือชื่อบัญชีก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญ wpwebdd.com นะมีอะไรสงสัยก็โทรมาติดต่อเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า แปด สอง ห้า สี่ หรืออีเมล มาสอบถามที่นี่ได้ นะฮะถ้าให้ดีตอนนี้ก็คือท่านสามารถลงทะเบียนผ่านฟอร์มนี้ได้เลยนะครับ เลือกชำระเงินธนาคาร แล้วก็เลือกหลักสูตรนะครับ ตอนนี้เปิดหลักสูตรที่ สามพันเจ็ดร้อย ก่อนนะครับ ส่วนหลักสูตรนี้ก็คือ สำหรับท่านที่ควรทำเป็นอาชีพเลยนะครับ คอร์สเดียวเนี่ยสามารถที่จะรับงานได้เลยนะครับ ก็ลองเลือกหลักสูตรดูแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เมื่อกรอก เขาเรียกว่าจ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้วก็แนบไฟล์สลิปนะครับ แล้วก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อกลับนะฮะตรงนี้โอเคครับในส่วนของ อ คอร์สสอนทำเว็บไซต์ด้วย wordpress ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตาม ก็ยังไงก็สมัครกันเข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับ